เรื่องราวการแก้สูตรของผมกับเพื่อนที่อยากเล่าเก็บไว้เป็นความทรงจำเฉยๆผมจะเอาภาพประกอบจากแหล่งอื่นมานะครับเพราะผมวาดรูปกากวิชาที่ผมติดคือนาฏศิลป์นะครับครูสั่งงานผมกับเพื่อนให้ไปเขียนรายงานรามเกียรติ์เกี่ยวกับนารายณ์ปราบนนทกพร้อมกับเล่าเรื่องราวของนนทกนะครับผมก็รับฟังแล้วก็ไปทำนะครับแบบ ไอเขียนรายงานมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมขี้เกียจไปดูเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ผมเลย หาคลิปเกี่ยวกับนนทกสั้นๆมาดูนะครับผมก็นึกได้ว่าผมเคยดูช่องพัสโลมาเขาเคยทำแอนิเมชันเกี่ยวกับรามเกียรติ์อยู่ผมก็อ้างอิงเนื้อเรื่องจากคลิปเขานะครับไปเล่าให้ครูฟังผมกับเพื่อนมั่นใจว่าต้องผ่านแน่นอนนะครับไปส่งอย่างมั่นใจนะครับรายงานผ่านเหลือแต่เล่าเรื่องนะครับนารายณ์ปราบนนทก ผมก็เล่าทุกอย่างเท่าที่ผมรู้มาจากพัสโลนะครับผมก็เล่าไปว่านนทกเป็นยักษ์ล้างเท้าโดนเทวดากลั่นแกล้งจนแค้นสุดหัวใจนนทกไปเฝ้าพระอิศวรบอกช่วยจัดการกับพวกเทวดาที่กลั่นแกล้งผมได้ไหมแต่พระอิศวรนั้นก็บอกกับนนทกไปว่าไปทำงานล้างเท้าให้ครบโกดปีก่อนแล้วค่อยมาขอพรใหม่ครูก็ฟังอย่างตั้งใจนะครับผมก็คิดในใจกำลังไปที่สวนแน่ๆแบบนี้กูผ่านชัวร์ๆผมก็เล่าต่อนะครับพอถึงโกดปีนนทกก็มาขอพรกับพระอิศวรขอนิ้วพิฆาตชี้ใครก็ตายนะครับจากนั้นนนทกก็ไล่กราดยิงไปเรื่อยจนเทวดาตายทุกตัวเรื่องถึงหูพระอิศวรพระอิศวรเลยส่งพระนารายณ์ไปปราบนนทกพระนารายณ์ได้ปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปเต้นยั่วยุจนนนทกหื่นครูก็ฟังฮะ ผมก็เงียบครูก็อ๋อเล่าต่อเล่าต่อเต้นไปเต้นมานนทกเอานิ้วไปชี้ขาพระนารายณ์เกือบตายครูฟังมาถึงตอนนี้ก็บอกว่ามันไม่ใช่เธอไปดูมาจากไหนมาครูก็บอกว่าพระนารายณ์หลอกล่อให้นนทกชี้ขาตัวเองไม่ใช่ถูกนนทกชี้ขาพระนารายณ์เกือบตายเธอไปเอามาจากไหน ผมจะให้ทุกคนเห็นภาพแบบชัดๆนะครับ
ชี้นิ้ว
ข้าชี้ตาม
ชี้ขา
ข้าก็ชี้ขาตามนี่ <laughs> ยก
เข้ารังจักจั่นร้อง
ไอ้เพื่อนนั่งข้างๆมันก็เริ่มจะขำผมแล้วนะ ผมก็เล่าต่อหลังจากนั้นพระนารายณ์ก็หาจังหวะในการจัดการกับนนทกได้นนทกก็บอกว่านารายณ์ขี้โกงที่มีสี่แขนกับหัวแหลมๆกูก็ฮะ หัวแหลมๆอะไรผมก็บอกว่า มันเป็นมงกุฎครับ เพื่อนมันก็ขำผมไม่หยุดเลยผมก็รีบพูดจบนะครับรีบพูดรีบจบจากนั้นพระนารายณ์ก็ไปสู้กับนนทกในโลกมนุษย์โดยพระนารายณ์จะไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาส่วนนนทกจะไปเกิดเป็นยักษ์มีเสียบหน้า20มือและหัวแหลมๆจากนั้นนนทกก็บุกทำลายหมู่บ้านครูก็บอกต่อว่าสัตว์คู่ใจของพระรามคือใครผมก็ตอบอย่างมั่นใจเลยนะครับคือลิงนะครับครูก็บอกลิงอะไรผมก็บอกว่าลิงตัวใหญ่ๆสีขาวครับครูหน้าเหมือนกอริลลาครับครูอึ้งเพื่อนผมมันขำไม่หยุด
และหัวแหลม
ครูก็บอกว่าชื่อเต็มของลิงตัวนั้น ผมก็คิดว่าคืออะไรวะผมก็ดูช่องพัสดุไม่ค่อยจบนะครับผมก็กอดูนะครับ ผมก็ตอบไปว่าเจ้าจ๋อครับ หลังจากนั้นที่ผมพูดคำนั้นออกไปครูก็หลุดเลยทีนี้ไอ้เพื่อนที่มันนั่งข้างๆผมก็ขำจะตายกันละ จากนั้นครูก็บอกกับผมว่าให้เธอไปฟังมาใหม่นะ แล้วมาเล่าใหม่นะ เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะครับ มีครูท่านหนึ่งบอกว่าอ๋ออย่างนี้ให้มันจำชื่อเมียของทศกัณฐ์มาทั้งหมดหลังจากนั้นที่ผมไป search Google เมียของทศกัณฐ์มีกี่คน